สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายทั้งหลายแหละคุณพ่อคุณแม่ครับมื้อนี้หนุ่มน้ำมันต์คนบ้านนาพาหมู่เฮามาเบิงรถสร้างครับรถช่างครับดัดแปลงเป็นรถ mobile เป็นรถ service ครับนี่คือเป็นเจ้าตัว Toyota Smart Cab เด้อคุณพ่อคุณแม่ครับแล้วก็ราคามีอยู่2ราคาผมแจ้งไปเลยกันเนาะ299 กับ 319,000 มีแค่อยู่2คันเด้อที่เป็นสเปคที่เอาว่างหลังคา ที่เป็นตัวว่างไอ้บันไดไม้นะครับสำหรับสร้างแอร์สร้าง อุปกรณ์ภายในตกแต่งภายในนะครับมากหลายรุ่นนี้นะก็เข้ามาอยู่2คันครับมื้อนี้ผมสิพาคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าพี่อ้ายพระอ้ายนะครับกลับมาเบิงในส่วนของ2คันนี้นะครับว่ามันเหมาะกับเฮาบ่แล้วที่สำคัญคือราคามันซื้อได้ครับเลขไมล์อาจจะแข็งแน่จักหน่อยแต่ว่าสภาพได้เนาะเอาคันแรกครับ นี่8924ครับ8924รถเพิ่นเดิมเดิมครับเนี่ยบ่เคยแกะเลยเด้อ ครับ เครื่องยนต์ยังนิ่งๆอยู่เลยครับ ค่านเดิมๆนะครับ ค่านเดิมๆนะครับ เนี่ยรถงามเนี่ยรถพร้อมใส่เลยเด้ครับนี่เดี๋ยวผมขันเอาไปกะสิได้ลอกสติกเกอร์ออกให้เนาะอ่ะมาเบิ้งมันที่นี่นา ในส่วนของยางนะครับยางยังใหม่อยู่เลยครับนี่ เครื่องนิ้วรถครับล้อเพิ่นเป็นล้อเหล็กล้อกระทะเหล็กเด้อ นะครับเนี่ยหลังคาเพิ่นจะเป็นแบบนี้ครับ สเปคนี่ตอนนี้เริ่มหายากแล้วครับเพราะว่ารถเพิ่น เอาไปเช่าต่อครับก็เลยสิยากแล้วจังหน่อยเอ้า มาที่นี่รุ่นนี้เป็นไฟฟ้าบ่เลยเด้อครับบ่ว่าที่เป็น กระจกไฟฟ้านะครับนี่เนื้อกระจกกับปรับไฟฟ้าไปแล้วนะครับ กุญแจได้มาครบเลยครับนี่2ชุดครับเบาะเป็นเบาะผ้า นะครับเบาะผ้ากับไอตัวใยสังเคราะห์เด้อมีอยู่นิดนึงแต่ท่านได้ขาดไปไหน นะครับเอาเลขไม้ครับ เลขไม้พันยู300,800เอ้ย8,561ครับตามจริงเลยตามนี้เลยครับ เกียร์เพิ่นเดือนนาหาสปีดนะครับพี่น้องครับ คันนี้319,000 บาทนะครับ โมเป็นแพงเพราะว่าอีกอย่างนี้ครับเพราะว่าปีเพิ่นเป็นอาจจะเป็นปี 18ได้ค่ะนี่นะครับ สีขาวโซลิก เนี่ย สีงามๆเลยครับยางยังใส่ได้อีกเงี้ยวๆเลยครับบุตร ยางนิ่มๆอยู่เลยครับ ก็เป็นอีก นะครับชุดหนึ่งที่น่าสนใจเด้อคันสำหรับผู้ใดหา เอาไปใส่งานในส่วนของใส่งาน นะครับหรือเอาไปใส่ชีวิตประจำวันก็ได้ครับเนี่ยอยากอะไรอยู่ครบนะครับ หาเบิง นี่โช้คตัว กระจก เฮลี่บอยเพื่อนนี่ใส่งานได้ปกตินะครับ เบิ่งงามครับบ่ ภายเดิมๆนะครับ liner ภายในเพิ่นฉี บุด้วยผ้ากำมะหยี่สีดำเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีตะแกรง เหล็กป้องกันกระจกพร้อมนะครับการกระแทกกระจกภายใน นะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับ เนี่ยเอาไปใส่บันไดนะครับ ก็มาหลายชุดแล้วนะครับก็ ผู้ใดท่านผู้นั้นก็ได้ไปใส่เนาะ เอา เบิ้งส่วนของเอกสารครับ อ่ะ อ๋อเอกสารเพิ่มเป็นปี17เด้อ รถปี17นะครับปี17ทะเบียนนี้เลย8924นะครับเนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดคันอยากได้ก็ทักผมมาโหลดเดี๋ยวผมส่งรูปเบื้องต้นให้ เครื่อง 2.4 150 มาดีเซลอันดับที่1นะ กะผู้ใดได้ไปใส่กะ ราคากับบ่ได้ว่าแพงครับกำลังดีเลยนี่น็อตบ่เคยขยับเลยครับ เนี่ยภายในยังอยู่ดีเลยครับ นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ เพิ่งเข้ามาแหละครับราคาเพิ่งก็แจ้งมาพร้อมแล้วนะครับ เอา เนี่ยอีกขั้นหนึ่งมาที่นี่8929นะครับ8929นะครับ8929เอามาเบิ้ง นี่ ขั้นนี้เพิ่นเคยแกะฝาหนามารอบนึงแต่ว่าโดนแล้วครับ ส่วนมากที่เป็น สเก็ตหินเนาะ เบิ้งเอารถน็อตเดิมๆเลยครับ เป็นแต่ใส่ทั้งสองขั้นเลยขั้นนี้เป็น299เด้อคุณพ่อคุณแม่ ถ้าผู้ใดอยากได้ สังเกตว่ากันชนหนาเพิ่นเฮ็ดเป็นสีตัวรถแล้วนะครับ สีตัวรถแล้วเป็นสีขาวคือกัน นี่ ยางเหลือๆเลยครับล้อกระทะนะครับ โค้งคือกันเลยนะใส่บันไดใส่เครื่องไม้เครื่องมือได้เลยครับ หลังคา สเปคเดียวกันนะครับก็คือ เป็นตัวนาทีเป็นเจพัดนะตัวนี้เป็นไฟฟ้าแล้วทั้งเบิดนะครับ กุญแจคันนี้ได้มา ชุดหนึ่งคือกันครับชุดหนึ่งเป็นรีโมทหนึ่งแล้วก็ตัวสำรองหนึ่งนะครับ เอาคันนี้เลขไมล์อยู่ที่260,000ครับ741กิโลเมตรที่ใส่ไป เกียร์เดินหน้า 5 speed คือกันนะครับเนี่ยภายในงามๆกันดีละ กะบอเพิ่นก็เป็นบอผ่าแต่บ่ทันได้ขายนะครับยุ่ยๆนิดนึงนะครับ ถือว่าสภาพดีนะครับ นี่บอแคปงามๆเลยนะครับ นี่น็อตเดิมๆครับ ถ้าผู้ใดหาอยู่นะครับกับ สองคันนี้คันใดก็ได้ครับ นี่ยางเรื่อยๆเลยครับ เป็นยางกูดเยียร์ แท็กซี่งามๆเลย นี่ครับหลังคาเพิ่นสีเป็นแบบนี้นะครับก็คือใส่ หน่วยงานเพิ่นเอาไว้ใส่บันไดไม้ครับ กันชนยังสีสวยอยู่เลยครับ แล้วก็ยางอะไรนี่ครับ ไฟอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่นี่แหละครับ ที่นี่ในส่วนของกระจกเนี่ยโชคเพิ่นยังใส่ในงานปกติเลยโชคตัว ไอ้เคลลี่บอยนะครับกระจกเคลลี่บอยนะครับใส่งานได้ปกติเลยนะครับเนี่ยฝาท้ายพร้อม liner งามๆนี่ครับ เอา นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งเซตครับที่ ผมฝากไว้เฮ็ดวิดีโอให้เพื่อราคาเพิ่นเปิดมา บ่แพงครับผมบอกเลยเป็นจะซื้อครับ เหล็กไม่มันอาจสิแข็งในจักหน่อยแต่ว่ารถพวกนี้มันแล่นได้เป็นล้านกิโลเลย ล้านสองล้านใส่ไปรถว่าแต่อย่าขาดน้ำมันเครื่อง คันนี้เอกสารตัวจำรถเพิ่นบ่ทันได้มาแต่ว่า ผมให้เบิ่งตัวนี้เลยนี่ของแท้เลยนี่ นะครับเห็นบ่ปี17คือกัน นี่ปี17นะครับอยู่ที่ความพอใจเฮาละครับว่าเฮามาขั้นไหนนะครับเพราะว่าปีเดียวกัน นะครับนาเดียวกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง เซตสำหรับรถที่เป็นรถ ดัดแปลงแบบ service นะครับก็คือรถ service นะครับก็คือรถสร้างนะครับก็ที่เพิ่นเอาไปใส่ตามใส่งานนั่นแหละครับแผ่นเท่าเอาไปใส่ตรงอาชีพโดยเฉพาะสร้างแอร์ นะครับหรือว่า ผู้ที่เพิ่นติดสายเคเบิลสิครับตรงเลยเอาคันผู้ใดต้องการผู้ใดอยากได้ก็คือเก่าครับเบอร์โทรอยู่ข้างหน้านี่แหละนะครับรถงามๆรถไม่แข็งเล็กน้อยต่อราคามันได้ครับผู้ใดสนใจสองคันนี้ทักมาโลดสำหรับที่นี่ไปแล้วสวัสดีครับ